ภาคใหม่อะไม่เป็นไร มาไป go go เดี๋ยวผมจะโดนยิงตายครับนะครับคุณนิวมอมเล่ตอนนี้เราคุยกันได้แล้วแบบไม่ต้องรอ delay แล้วนะสดๆเลยนะครับ เราคุยกันแบบสดๆเลยถามมาปั๊บเราตอบปุ๊บเลยนะ อยากได้โค้ดเล่นไงอะรอเกี่ยมจะมีโค้ดแล้ว นะ ยิงได้ยิงได้เดี๋ยวผมไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมมันทำเองใช่ไหมดีครับสวัสดีห้องแชทด้วยนะแต่ตะกี้ผมแจกไปกี่โค้ดแล้วเดี๋ยวแจกให้ใหม่เดี๋ยวโค้ดอยู่ไหนวะแป๊บนึง ดูก่อน เอาขึ้นจออีกเลย ตอนแบบแป๊บนึงนะ เฮ้ยไม่ใช่ มา go go สวัสดีกับคุณจิรศักดิ์คุณโจนะคุณพองอย่า spoil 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 คุณสิริวัฒน์นะคุณนิวเมมโมรี่นะแล้วก็ใครอีกเนี่ยนะหายอีกแล้วเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะไม่เป็นไรถ้าหายเรากดใหม่ได้เพราะว่า มันสดๆมันกดกันอีกทีได้อ่ะหายกดใหม่ฮะ อ้าวหายกดใหม่อ้าวหายกดใหม่ นะฝนตกโอเคมายัง มายัง มายังมายังกด refresh F5 ครับ โค้ดที่3น่าจะไม่แจก โค้ดที่1อ่ะขึ้นไปแล้วโค้ดที่2เนี่ยโค้ดที่2นี่ยังไงวะโค้ดที่2อ่ะโค้ด2น่าจะยังไม่ขึ้นมั้งน่ามันโดน delay ไปเอาโค้ดแรกขึ้นให้ดูก่อนนะ อันนี้โค้ดที่1ครับ อ่ะ อันนี้โค้ดที่2ครับ โค้ดที่2ขาดไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวใส่ให้ยังไม่ครบ เดี๋ยว ดูเกมมันก่อนเดี๋ยวโค้ดค่อยว่ากัน นะ มาแล้วบูมพีเอสบุกขึ้นมาครับ AMX 50 100 เป็นตัวเปิดครับตามหลังมาด้วย Panda Eye ครับมาแล้วขึ้นมาตะกี้ภาคนี้ป่าวะ เนี่ยมันไม่เหมือนแล้วนะขึ้นมาแล้วคาริโอเป้ด้านบนครับคาริโอเป้ครับเป็นการไฟการของตรงนี้ถ้าเกิดให้ replay มันหาย ตรงนี้ มันหายไปนี่หว่ามา AMX 50 100 กับ AMX 50 100 2คันมาด้านหน้ามีครับ AMX 50 100 แล้วมาแล้วครับคาริโอเป้จะกับบูมเนสโดนสกัดยางแตกไปก่อนหนึ่งทีและลุมยิงกันจังหวะนี้ใครจะตายก่อนครับบูม GS กับคาริโอเป้บวกกันแล้วครับตรงนี้ขึ้นมา ขึ้นมาฮะแล้วก็เรียบร้อยเป็นคาริโอเป้ที่โดนบูมเบียสฆ่าไปได้ครับแล้วตอนนี้แพนด้าไออาร์แล้วก็บูมเบียสโดนยิงตายเหมือนกันครับแบ็คบาเล่อยู่ข้างหลังครับไล่มาแล้วเกมนี้มันจบที่ เท่าไหร่วะมันวิ่งหนีใช่ปะเดี๋ยวกอได้ปะไม่ต้องกอหรอกปล่อยงี้แพนด้าไอก็วิ่งไปหาทางด้านของคาริโอเป้แล้วครับนะเธออยู่ไหนครับนะก็วิ่งหากันต่อไปคาริโอเป้วิ่งหนีไปแล้วครับจังหวะนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนครับนะคาริโอเป้ตอบด้วยว่าอยู่ที่ไหนอะ สำหรับโค้ดที่2เลขสุดท้ายผมบอกในช่องแชทเลยกันนะผมให้โอกาสเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในช่องแชทอะอันสุดท้ายนะ PB4RX88GXP เลขหลักสุดท้ายครับดูในช่องแชท อันนั้นแหละ นะ นั่นแหละ เอาไปใส่ นะครับใครไม่อยู่ในช่องแชทอด นะอด ตามนั้นเลย ฮ่าฮ่าพอมันเป็นอะไรที่มันสดๆเนี่ย มันเล่น ได้เยอะนะ มันมีลูกเล่นอะไรเยอะนะ ออกอะ ปั๊บปั๊บ จบก่อน Go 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 แล้วบ้านโดนยึดแล้วบ้านโดนยึดแล้วแพนด้าไอครับบ้านโดน cap แล้วแล้วก็มาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปครับเหมือนจะขึ้นมาให้ดูว่าเนี่ยนะมาแล้วมาจะกลับมากัดไหมแล้วแพนด้าไอขับมาเลยครับตรงนี้ครับมาแล้วมาแล้วแพนด้าไอขับแล้วเจอข้างหน้าเป็นริปเปอร์ครับอยู่กัน2คนครับ2 ต่อ 1ครับเอ้ยไม่ได้ดิ2 ต่อ 2เนี่ยเอ้ยผมทำอะไรไม่ได้นี่หว่าลืมไปเวลาผมต้องปล่อยเมาส์ใช่ไหมโอเคไปหมุนได้ไหม เฮ้ยถ้าเกิดอย่างนี้ดีกว่า ไม่ทำอะไรสบายเป็นจ้างภาพเฉยแพนด้าไอครับเข็นรถถังขึ้นมาตอนนี้นะครับด้านล่างมีริปเปอร์ซุ่มอยู่ครับเป็นเสือปืนซุ่มครับนะหน้าที่ของรถถัง tier หนึ่งครับไม่ต้องทำอะไรมากนะเอามาจอดไว้ในที่ซุ่มจากนั้นก็ปิดจอครับไปเปิดเพลงไปเปิด Facebook นะไปแชทกับหญิงนะครับรอมันเด้งแวบแวบแวบแล้วก็สลับหน้าจอมาเล่นต่อครับนะมันสบายฮะไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ นะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะตัว scout นะฮะ หรือตัว spot ใช่ไหม spot ก็ spot สวัสดีครับ27ช่องแชทด้วยนะ27คนในช่องแชทด้วยนะครับ คุยกันได้ครับนะอยากคุยอะไรคุยได้อยากถามอะไรถามอยากได้อะไรก็บอกนะหาได้เดี๋ยวหาให้หาไม่ได้ก็ ไม่ได้อะ Panda Eye แล้วก็กลับมาแล้วครับดูเหมือนว่าไม่กล้าขึ้นไปนะตรงนี้น่าจะดูแล้วมันเราแอบกดข้ามไปได้ไหม ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ช่างมันนะตอนนี้ก็ไปแล้ว Panda Eye กลับไปแล้วครับริปเปอร์นำไปก่อนครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับทางด้านของออสปินฮาเดสกับแบ็กบัลเล่ครับนะ อยู่ไหนจ้า นะครับอยู่ไหน ตอบในเร็วเนี่ยมันน่าจะดูได้สองฝั่งเนาะเราจะได้รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนนะฮะ ไม่อย่างนั้นเราดูไม่ได้ครับ Go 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 ไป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  อ๋อมาทางกราบซ้ายแล้วครับทางด้านของ Ripper กับ Panda Eye ครับ AFX กับ T1 ครับมาแล้วมาแล้วนะฮะ นี่ Panda Eye กับ Ripper Panda Eye กับ Ripper นะครับขึ้นมาแล้วตรงนี้ครับ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอฮะ เอาแล้วเจอแล้วครับด้านหน้านะแบ็คบัลเล่ครับยืนเห็นไวๆเลย 72% ครับและด้านบนครับออฟวินฮาเดสโผล่มาแล้วกลับเป็นการปะทะกันระหว่าง tier หนึ่งครับทีหนึ่งกับทีมแรกหมัดกันแล้วแล้วก็ออฟวินฮาเดสตายไปแต่ริปเปอร์ไม่ตายเหลือ 1% ครับพระเจ้าครับ ไม่ตายไฟลุกแต่ว่าซ่อมทันได้มันซ่อมทองครับเนี่ยฮะเหลือหนึ่งครับคนมันจะเป็นแชมป์ครับดวงมันดีครับ นะสักมหาอุดสักเก้ายอดครับมีอะไรก็สักไปให้หมดครับไม่ตายแล้วเหลือหนึ่งครับโอ้โหเกือบนิดๆจริงๆนะ และแพนด้าไอครับมาไล่ฆ่าแบ็กบัลเล่แล้วตอนนี้หน้าที่ของเขาคือพยายามไล่ฆ่าให้ได้ฮะ นี่ครับ แบ็กบัลเล่ก็ไม่สู้ครับนะเพราะว่ารถถังเขาเนี่ยนะมันค่อนข้างจะสู้ไม่ได้ถ้าอยู่ระยะไกลนะต้องหลอกให้แพนด้าไอมาใกล้ๆแล้วเขาลุมยิงครับนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Panda Eye เนี่ย AMX 50 100 เนี่ยมันเปรียบเสมือนตู้เย็นครับ นะถ้าอยู่ไกลๆมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะอยู่ใกล้ๆนี่จะล้วงเอาอะไรมากินก็ล้วงได้นะเพราะมันช้านะเข้ามาเจอ AMX ไล่ยิงแน่ๆแล้ว AMX 1390 Black Belle หายไปไหนครับ เคยได้1โค้ดเอาโค้ดไปเติมอีกไหมอ่ะเคยได้แล้ว1โค้ดเอาโค้ดใหม่ไปเติมอีกได้ไหมไม่ได้ครับ1 ID เติมได้ครั้งเดียวครับ1 ID เติมได้ครั้งเดียวครับ นะ ไม่สามารถจะปั๊มได้ครับ ถ้าเคยเติมแล้วก็เติมไม่ได้นอกจากเอาไปเติม ID ใหม่นะครับไม่ได้ครับ แล้วก็มาแคปบ้านแล้วนะฮะ น่าจะจบแล้วครับและแล้วก็ เรียบร้อยครับเกมที่2ครับจบข่าวแล้วฮะ ตอนนี้ 2-0 แล้วครับ MiTH.Front Mission เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนนะฮะ